สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยเนาะคะคลิปนี้จะพามาตามโค้งสุดท้ายของ ยายหน้านะคุณผู้ชมเป็นยายน้องโอโซนนะคะ หลังจาก คลิปที่ผ่านมานะคุณผู้ชม เลขของยายเฮาเนาะค่ะ ลานเพิ่นบอกตรงกันสองคนเลยนะคุณผู้ชมคือน้องโอโซนแล้วก็หลานผู้หญิงเนาะคะ เด็กน้อยทั้งสองคนนะคะเป็นเด็กน้อยมีเส้นทั้งคู่นะคุณผู้ชมบอกตัวเลขเพิ่นถือมาหลายรอบแล้วนะคะ งวดนี้จะตามแม่หน้าในโค้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมจะตามว่าเลขผอ.เนาะเลขคุณครูเพิ่นได้ตัวเลขตัวใดนะคะ หลังจากที่เพิ่นได้ย้ายโรงเรียนมาอยู่หม่องใหม่นะคะ แล้วก็ขอภูมิเจ้าที่ตั้งแต่เพิ่นย้ายมาอยู่นะคะท่านผู้ชม ได้นำทุกงวดเลยนะคะเพิ่นได้โชคได้หมานทุกงวดนะท่านผู้ชม งวดนี้ จะให้แม่หน้าเฮา ตามมาบอกแฟนช่องเฮานะครับผู้ชมเพื่อจะได้โชคได้ชัยได้โชคได้หมานนำเพิ่นนำนะครับผู้ชมเพราะว่าในงวดนี้ คุณครูเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าเข้าโรงเรียนนำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพื่อจะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นเนาะค่ะงวดนี้ก็ได้ขอให้แตกตังจังเทิง3ตัว2ตัวคือเก่าเนาะท่านผู้ชมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะให้ซีแฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของแม่นาเนาะค่ะให้แม่นาเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่แพ้เองกินข้าวกินน้ำไป <laughs> ได้เวลานัดหมายแล้วได้แม่มาตามสัญญาแล้ว
มาถามสัญญาไว้
เป็นจังใดน้อเลขเฮา เลขตัวดีที่เพิ่นนั่นที่ว่าเคยถือกันจนถวายพระใหญ่ FC แฟนช่องเฮาถ่ายอยู่แม่เป็นใดได้บ่งวดนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่งวดนี้
อันเขาบ่เว้าให้ผู้ใดฟัง
โอ้ห่วยแสดงว่าเขาย่านลุยแม่นบ่ อ้าวบ่เป็นหยังเอาเลขอาจารย์ก็ได้อาจารย์ได้เฮ็ดไปอาจารย์ที่ถือหลายๆ
อาจารย์นั่นกุมารทองอยู่นั่นนี่เดียวอัน
<laughs> โอ้
101 013เด้อ
โอ้เอ้ากุมารทองบอกหนูเลยเด้อันผอ.เพิ่นบ่ได้จุดธูปบ่แม่
จุดอยู่จุดดู
บ่ห่วย
เลขคล้ายๆกันนี่ล่ะ
อัน บ่ อันเลขผอ.เฮาถือหลายงวดเลยเด้เนาะแม่เนาะ
ตั้งแต่เพิ่นมาเป็นผอ.
อันเพิ่นเป็นรายเดือนแล้วบ่แม่
ฮะ
เพิ่นเป็นรายเดือนแล้วแม่นบ่
เป็น 3-4 เดือนแล้วเอา
ถือคู่งวดแม่นบ่แม่ ปาดมื้อนี้เป็นบุญของเฮาเนาะค่ะที่จะได้ ตัวเลขดีๆฝากแฟนช่องเฮาเนาะค่ะเพื่อได้โชคได้ชัยนำเพิ่นเนาะแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นตั้งใจสร้างแม่นบ่แม่
บ่ได้ อันถามมันผู้อิ๋ว
นะคะ
ถามผู้อิ๋วถามผู้อิ๋วอัน ผู้หิวเพิ่นบอกว่าเพิ่นอัน เอามือถือถ่ายรูปให้เบิ่ง
ค่ะ
เออ 330เออ ใกล้เคียงกันกับเลขบ่โอโซนเด้อ
โอ้ย ขนลุกอีกแล้วแม่330แม่นบ่แม่
เออ330
ปาดเลขงามคักเนาะ ซ้ำว่าเลขตัวเดียวกันโลดเนาะแม่เนาะผิดแต่เลขหนึ่งเนาะแม่เนาะ
เออ จำมันเลขเส้นเด็กน้อยสองตัวอยู่เฮือนนี่
แม่นที่แม่เฮาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเป็นได้แม่น้าเองฝันบ่แม่งวดนี้แม่คนฝันแม่นน่ะ
ฮะ
แม่น้าเองฝันบ่
ข่อยน่ะบ่ฝัน ข่อยว่าสิเล่นเลขกันนี่ละ เลขผอ.เพิ่นนี่กับเลขกัน
เออ
โอโซนนี่ล่ะ
ค่ะมันตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะซ้ำว่าตัวเดียวเนาะ อัน
มันทำตัวเดียวกันเนี่ยมันผิดตัวเดียวนึง
แม่ แม่นแม่นความเจ้าอันเลขผอ.เราที่ไปที่มาให้แฟนช่องเฮาฟังได้แม่ผู้บางคนเพิ่นบ่ทันฮู้นะคะ ว่าเพิ่นมาได้มาอยู่โรงเรียนใหม่แล้วเพิ่นจุดธูปขอภูมิโรงเรียนเนาะแม่เนาะเพิ่นว่าสิสร้างสิแปลงเพิ่นก็ได้อีหลีนบ่แม่ ได้ทุกงวดเลยแม่นบ่
เพิ่นย้ายมาเนาะเพิ่นก็พัฒนาโรงเรียนต้นไม้อยู่ทางหน้านี่เพิ่นเอาออกหมดแปลนจางปาง
ค่ะ โอ้เพิ่นจะตั้งใจพัฒนาว่าเถาะ
เออตั้งใจพัฒนาเพราะว่าเพิ่นเป็นคนวลิตเด้
อืม ค่ะ
ต้นไม้อยู่ทางหลังเพิ่นก็สิเอาออกจนหมด
อืม ค่ะคือว่าเพิ่นสิสร้างว่าติ
เพิ่นสิปลูกต้นไม้แนวอื่นใส่
อืม
ต้นไม้ที่มันกินได้ใส่
ค่ะ
เออให้เด็กน้อยนักเรียนกินได้ใส่เพิ่นว่าน่ะ
อืมให้มีประโยชน์เนาะ ค่ะ
แล้วก็เฮ็ดให้มันสวยงามให้ มีอันเด็กน้อยอยากมาเรียนเพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นตั้งใจสร้างว่าติ
ปีหน้านี้ปีหน้านี้
ค่ะ
อันมาเป็นเศร้าคนได้ปีหน้านี่
ค่ะ
เขามาลงทะเบียนไว้ล่ะ
โอ้ค่ะ อันมีแต่
เพราะว่ามันมีผอ.ล่ะเขาเห็นเราพัฒนานะ
ค่ะ
เออ
ไผก็อยากมาอยู่ว่าติ
เอออยู่โรงเรียนอื่นก็ย้ายมา
ค่ะโอ้
ย้ายมาลงทะเบียนไว้แล้ว
โอ้ไผก็อยากเพราะว่าเพิ่นตั้งใจสร้างเนาะแม่แล้วก็ภูมิโรงเรียนก็ให้เพิ่นตั้งแต่เพิ่นงวดที่เพิ่นให้มาถือเทิงสองตัวสามตัว
แต่เพิ่นย้ายมาเป็นผอ.เนาะตั้งแต่เพิ่นย้ายมาเป็นผอ.ใหม่
อืม ค่ะ
เพิ่นนั่นจุดอยู่อันห้องพระอยู่ชั้นสองของโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็อันงวดแรกก็เพิ่นได้สามตัวเลยเด้
อืม ค่ะโอ้
แต่ข่อยบ่ฮู้จัก
อ๋อค่ะ
งวดที่สองมีผู้อยู่จังเว้าให้ฟัง
ค่ะ บัดนี้งวดลวดหลังๆจังหูน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะเอา
เอองวดหลังๆนี่จังได้ฮู้นำเพิ่น
ค่ะ งวดนี้ฮอดหูแฟนช่องเฮาเนาะค่ะก็ขอให้ได้โชคได้ชัยน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
เพราะว่างวดนี้ เพิ่นเฮ็ดผ้าป่าโรงเรียนเด้
ค่ะ โอ
เออ้
ค่ะโอ้พับ
เพิ่นเฮ็ดผ้าป่าโรงเรียน
ค่ะเพิ่นเฮ็ดใส่ผ้าป่าแม่นบ่
วันที่ 19 วันที่19เพิ่นตั้งองค์พระป่าอยู่โรงเรียนนี่
ค่ะ พาผู้ใดได้โชคได้ชัยเนาะ
วันที่ 20อันถวายอันอาหารพระอ่ะ
ค่ะโอ้เพิ่นเฮ็ดบุญใส่โรงเรียนเลยว่านเถาะ
เออเฮ็ดบุญให้โรงเรียนเลย
ค่ะโอ้สาธุสาธุค่ะ
อัน เฮ็ดผ้าป่า
โมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นได้โชคหลายเพิ่นก็เฮ็ดผ้าป่าใส่โรงเรียนเนาะแม่เนาะ งวด
คนละ40
ค่ะ แม่นาเพิ่นเปิดร้านขายของเนาะค่ะก็ยากๆแหน่จักหน่อยเฮาก็
ก็อันเด็กอันเขาเปิดอันนี้อยู่อันนาเฮือนนี่สไลเดอร์สไลเดอร์นี่
ค่ะ โอ้เขาจัดงานบ่แม่ โอ
เออ้เขาจัดงาน
ค่ะ โอ้จัดงานปีเนาะค่ะประจำปีได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะโอ้งวดนี้ตรงกับงวดที่ผอ.เพิ่นเฮ็ดผ้าป่าใส่โรงเรียนเพื่อจะได้โชคได้ชัยนำเพิ่นเนาะแม่เนาะก็ขอให้เลขงวดนี้เข้าตรงๆทั้ง3ตัวเนาะค่ะเอางวดนี้ก็อวยพรให้แม่
เพิ่นแจก
ค่ะ
ซองผ้าป่าเป็นพัน 2,000คน
เอาสาธุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะค่ะ
แต่ว่า ให้บ้านเขาก็ร่วมด้วยอ่ะ
ค่ะอ๋อชาวบ้านก็
เขาอยากให้
เฮ็ดมารวมกัน
โรงเรียนระดับอำเภอเจริญนะ
สาธุแม่ถ้าผู้ใดได้โชคได้ชัยกับเพิ่นเนาะเพิ่นหาเลขแตก3ตัวจังๆก็ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นได้เนาะแม่เนาะ
นะเออ
อย่า
ห้าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นซอยวะ
แม่นแม่นสาธุให้เพิ่นสุขใจเนาะแม่เนาะอ้าว
จ้ะ
งวดนี้ก็ขอให้แม่นาได้โชคได้มาเนาะค่ะที่เป็นคนจิตใจดีแบ่งปันแนวทางให้หมู่เนาะก็ให้ได้โชคบัดนี้แฟนช่องก็ให้ได้โชคนำกันแม่งวดนี้ก็ได้ขอขอบพระคุณแม่นาหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางแม่
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
สาธุให้เขา3ตัวแตกจังๆเนาะแม่เนาะตรงกับโอโซนนะคะค่ะให้ได้โชคทุกคนแม่ขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือโค้งสุดท้ายของแม่นานะท่านผู้ชม งวดนี้แม่นานะคะ จัดฟันธงให้อีกแล้วนะคุณผู้ชม เพิ่นก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าเลขผอ.เนาะค่ะ ที่ย้ายมาอยู่โรงเรียนหน้าเฮือนเพิ่นเลยนะคะเพิ่นถือตั้งแต่งวดแรกที่เพิ่นมาอยู่เลยนะคุณผู้ชมเพิ่นว่าจะตั้งใจพัฒนาโรงเรียนนะคะ เพิ่นขอภูมิโรงเรียนกะได้เทิง3ตัวเทิง2ตัวนะคุณผู้ชมถือหลายงวดแล้วแล้วก็ในงวดนี้นะคะเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วนะคะเพิ่นจะเฮ็ด ผ้าป่าใส่โรงเรียนนำนะคะคุณผู้ชมเพิ่นได้จัดกองผ้าป่าใส่นะคะเพื่อจะได้โชคได้ชัยนำ อาจารย์เพิ่นนะคะถ้าผู้ใดได้โชคได้มานะคะอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นกะ จังติดต่อสอบถามเขามาได้นะคะคุณผู้ชมงวดนี้ที่เพิ่นให้นะคะ เลขธูป330นะคะคุณผู้ชมตัดเลนนะคะถ้าตัดเลนเลขก็จะคล้ายกันกับรอบแรกที่แม่นาให้นะคะคุณผู้ชม ที่น้องโอโซนแล้วก็เด็กมีเส้นนะคะคุณผู้ชมเด็กมีเส้นทั้งสองคนเลยนะคะให้เลขตรงกันนะคะ ของผอ.ตัดออกมาจะได้เป็น33แล้วก็3003นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเลขเบิ่นนะคะ3003นะคะ นี่คือ เลขที่คุณครูเพิ่นจุดขอภูมิอยู่โรงเรียนเนาะคุณผู้ชมแนวทางเลขธูปเนาะค่ะงวดนี้ก็ให้ได้ให้มาให้แตกตรงๆเนาะค่ะคุณผู้ชมและการอบแรกเนาะค่ะที่แม่หน้าให้มา ที่น้องโอโซนบอกเนาะค่ะคุณผู้ชม น้องโอโซนแล้วก็หลานผู้หญิงเพิ่นบอกเนาะค่ะได้เลขตรงกันเลยเนาะคุณผู้ชม ผิดตัวเดียวคือเลข1กับเลข3เท่านั้นเองนะคะที่น้องให้น้องเขียนให้ยายนะคะคือ013เขียนแล้วก็ยัดใส่ เพิ่นเขียนใส่กระดาษยัดใส่ ปอกโทรศัพท์มือถือเนาะค่ะ เพิ่นยัดใส่โทรศัพท์มือถือให้ยาเพิ่นละบอกว่าโตนี่นะคะเขียนให้ยานะคะเพิ่นว่ามาแน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ ชุดนี้ได้330ชุดนี้ได้013นะคะ ผิดอย่างเดียวคือเลข31กับ10นะท่านผู้ชมแล้วก็33นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบชุดใดนะคะ จัดได้เลยนะท่านผู้ชมงวดนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ